สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากความรู้ที่หนูได้เรียนกันมา ได้นำความรู้ไปใช้บ้างหรือยังคะ แต่ก่อนเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เรามาลองทบทวนความรู้เดิมกันก่อนดีกว่าค่ะ
เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามลภาวะต่างๆมีกี่ด้าน เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างภาพแรกนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นมลภาวะด้านใด ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นมลภาวะทางด้านดินนั่นเองค่ะ ถ้าดินมีมลพิษก็จะส่งผลให้คนได้รับพิษต่างๆ ผ่านทางแหล่งทางเกษตรกรรมหรือแหล่งผลิตของทางเกษตรนั่นเองค่ะ ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพมลภาวะของทางน้ำนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งระบาดของเชื้อโรค ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นและน้ำเน่าเสียได้นะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ อ่า ถูกต้องนะคะ ภาพนี้เป็นมลภาวะทางอากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางด้านระบบทางเดินหายใจ รวมถึงส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ผื่นแพ้ต่างๆได้นะคะ เรามาดูมลภาวะด้านสุดท้ายกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นมลภาวะทางเสียงนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลต่อจิตใจโดยทำให้เสียสมาธิ หงุดหงิด รำคาญ ส่งผลต่อร่างกายทางด้านต่างๆ อย่างเช่นทำให้เรานอนไม่หลับ หูหนวก หูตึงได้ค่ะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือ การใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด ใช้ให้น้อยและเกิดประโยชน์สูงสุด มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเสื่อมโทรมอย่างมาก ดังนั้น การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงมีความหมาย รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ ก็อย่างเช่น การใช้อย่างประหยัด คือการใช้เท่าที่จำเป็นเพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานๆ และเกิดประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุด เรามาดูตัวอย่างการใช้อย่างประหยัดกันนะคะ อย่างเช่น การปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสามารถเปิดพัดลมควบคู่กันได้ การใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ใช้ฝักบัวในการรดน้ำแทนการใช้สายยางนั่นเองค่ะ การนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้ง การนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้ง ก็คือสิ่งของบางอย่างเมื่อมีการใช้แล้วครั้งหนึ่ง สามารถที่จะนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้ง เช่น ถุงพลาสติกหรือกระดาษนั่นเอง และยังสามารถที่จะนำมาใช้ได้โดยผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วไปผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อทำให้กระดาษมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ซึ่งเป็นการลดปริมาณการใช้ทรัพยากรและการทำลายสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ ต่อมาเป็นการบูรณะซ่อมแซมนะคะ การบูรณะซ่อมแซม ก็คือสิ่งของบางอย่างเมื่อใช้เป็นเวลานานๆ อาจจะเกิดการชำรุดเสียหายได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีการบูรณะซ่อมแซม จะทำให้สามารถยืดอายุในการใช้งานต่อไปได้ค่ะ การบำบัดและการฟื้นฟู การบำบัดและการฟื้นฟูเป็นวิธีการที่ช่วยลดการเสื่อมโทรมของทรัพยากรด้วยการบำบัดก่อน เช่น การบำบัดน้ำเสียจากบ้านเรือนโดยการเติมจุลินทรีย์ลงในบ่อบำบัดน้ำเสีย หรือการปลูกป่าชายเลนเพื่อฟื้นฟูความสมดุลของป่าชายเลนให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ การใช้สิ่งอื่นทดแทน การใช้สิ่งอื่นทดแทน เป็นวิธีการที่จะช่วยให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก หรือการใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแทนการใช้โฟม วิธีสุดท้ายก็คือ การเฝ้าดูแลระวังและป้องกันนั่นเองค่ะ ในการเฝ้าดูแลระวังและป้องกัน เป็นวิธีการที่จะไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลายไป อย่างเช่น การจัดทำแนวป้องกันไฟป่า การป้องกันการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงสู่แม่น้ำ หรือการระวังการทิ้งขยะนั่นเองค่ะ และต่อจากนี้คุณครูแอนจะพาเด็กๆไปรู้จักกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในประเทศ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างประเทศกันค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรในประเทศกันนะคะ เมื่อมนุษย์อยู่รวมกันมากขึ้น ย่อมต้องมีกฎเกณฑ์ในการอยู่อาศัยร่วมกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา เราจะเรียกการอยู่อาศัยร่วมกันแบบนี้ว่าการอยู่แบบชุมชน นอกจากเรื่องของการพึ่งพาอาศัยระหว่างกันแล้ว สิ่งแวดล้อมโดยรอบก็เป็นอีกอย่างที่สำคัญ คนที่อยู่ในชุมชนหรือในประเทศก็จะต้องอนุรักษ์เอาไว้ มิฉะนั้นทรัพยากรต่างๆ ก็อาจจะลดลงไป โลกของเราก็จะร้อนมากขึ้น การอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ ตามวิธีที่คุณครูแอนจะบอกต่อไปนี้นะคะ อย่างแรก การใช้ทรัพยากรที่ประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด วิธีนี้ก็เหมือนการดำรงชีวิตปกติของทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนแนวความคิดเกี่ยวกับการเอาสิ่งแวดล้อมมาใช้ ซึ่งควรเริ่มต้นใช้อย่างประหยัด และควรทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างเช่น ในการตัดต้นไม้เพื่อสร้างบ้าน เราควรสร้างแค่ขนาดที่พออยู่ ไม่ใหญ่มากเกินไป การตัดต้นไม้หนึ่งต้น ก็ควรที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกส่วนของต้นไม้ สอง การดูแลแหล่งน้ำภายในชุมชนหรือในประเทศ น้ำคือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต เมื่อแหล่งน้ำเริ่มมีความสกปรก นั่นหมายถึงสัญญาณการใช้ชีวิตที่ย่ำแย่ลง วิธีที่เราจะช่วยกันรักษาน้ำได้ง่ายๆก็คือ ร่วมกันดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชนให้สะอาด สวยงาม ใช้งานอย่างพอเพียงนะคะ อย่างเช่น การช่วยกันเก็บขยะจากแหล่งน้ำต่างๆ การไม่ปล่อยของเสียลงสู่แหล่งน้ำ เป็นต้นค่ะ สาม การปลูกไม้ให้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เด็กๆทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าต้นไม้จะทำให้ประเทศของเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น การเริ่มปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆจากภายในชุมชนของตนเอง ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าเมื่อไม่จำเป็น การดูแลรักษาต้นไม้ทุกต้น แค่นี้ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสังคมและประเทศของเราได้แล้วค่ะ สี่ การลดการทำลายสภาพอากาศ สภาพอากาศภายในชุมชนหรือในประเทศ คืออีกประเภทหนึ่งของสิ่งแวดล้อมที่ควรดูแลรักษาให้ดี สิ่งไหนที่เราสามารถที่จะช่วยลดการทำลายสภาพแวดล้อมของอากาศได้ ก็ควรจะงดละแล้วก็เลิกนะคะ อย่างเช่น ในการจุดเตาไฟทำอาหาร อาจเปลี่ยนเป็นการใช้เตาแก๊สแทน เพื่อลดควันไฟที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และไม่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั่นเองค่ะ ห้า การลดการทำลายทรัพยากรดิน ดินเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการเกษตรต่างๆ หากทรัพยากรทางดินเสื่อมโทรม ก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเรา ประชากรในประเทศของเราสามารถช่วยลดการทำลายทรัพยากรดินได้ง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ลดการใช้ยาฆ่าแมลง เพราะสารเคมีจะตกค้างอยู่ในดิน ไม่บุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำไร่หรือสร้างสถานที่พักผ่อน แบบนี้ก็ช่วยได้แล้วค่ะ และวิธีสุดท้ายก็คือ ช่วยกันสอดส่องดูแลความเรียบร้อยของสิ่งแวดล้อมนั่นเอง โดยที่คนในชุมชนพยายามสอดส่องดูแลว่าจุดไหนต้องปรับปรุงแก้ไข ต้องมีการรณรงค์ช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพทรัพยากรต่างๆ จนกลับมาดีเหมือนเดิม แค่นี้ก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างง่ายๆแล้วค่ะ ต่อมาเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรของต่างประเทศกันนะคะ สภาพอากาศในต่างประเทศที่ต้องเผชิญอยู่นั้น เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวัน ชาวต่างชาติส่วนมากจะทราบกันดีว่า เป็นผลมาจากการทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะปัญหาภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบมากขึ้น แต่หากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จะส่งผลต่อความเจริญเติบโตทางด้านต่างๆได้ จึงได้มีการกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ดังนี้ค่ะ เรามาดูอันดับแรกกันเลยนะคะ ก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้คิดถึงผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เสื่อมโทรมลง โดยจะมุ่งเน้นให้แต่ละครอบครัวช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม มีการสอนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ระดับอนุบาล และยังคงให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง และยังมีการส่งเสริมให้มีการรับรู้ข้อมูลอย่างกว้างขวางและทั่วถึงด้วย ต่อมาก็คือการเน้นความร่วมมือจากทางภาครัฐและประชาชน ในต่างประเทศได้พยายามผลักดันให้รัฐบาลของแต่ละประเทศสร้างความร่วมมือกับประชาชน ให้ประชาชนได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การช่วยกันแก้ไขและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นหน้าที่หลักของประชาชน การเลือกใช้วัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การควบคุมป้องกันและบำบัดมลพิษจากการผลิตอย่างถูกวิธี ต่อมาก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดี ในต่างประเทศได้พยายามสร้างแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกประเทศได้มีการให้เงินทุนแก่โรงงานเพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรให้ทันสมัยมากขึ้น พยายามปรับปรุงระบบการผลิตสินค้าให้มีการปล่อยของเสียสู่ธรรมชาติน้อยที่สุด พัฒนาพลังงานให้สะอาดโดยการปลูกป่าเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว การห้ามสินค้าที่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยมีมาตรการห้ามนำเข้าสินค้าที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ สินค้าที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ต้องเสียค่าปรับที่มีจำนวนมากขึ้น ห้ามกระบวนการผลิตที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงค่ะ มีการบังคับใช้ระเบียบและกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่ทันสมัย โดยมีตราสัญลักษณ์ต่างๆในการควบคุมการผลิต มีการออกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ การใช้มาตรการเก็บภาษีที่สูงขึ้นในสินค้าจากต่างประเทศที่ผลิตโดยไม่คำนึงถึงการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม การบริโภคของประชากรให้คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรมากที่สุด และสุดท้ายก็คือการร่วมมือกับนานาชาติอย่างใกล้ชิด ประเทศต่างๆมีการสร้างความร่วมมือกับนานาชาติในการกำหนดนโยบายร่วมมือกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลก และปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยมีจุดประสงค์เดียวกันก็คือต้องการให้โลกมีทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ จากที่คุณครูแอนได้กล่าวมานั้น เด็กๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าทั้งประเทศของเราและต่างประเทศ ก็ต้องการให้โลกของเรามีทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ดีเหมือนเดิม เราจึงควรร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ในกิจกรรมท้ายบทเรียนนี้ คุณครูแอนก็มีกิจกรรมง่ายๆหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือ เด็กๆมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรกันบ้างคะ ให้บอกคำตอบมาหนึ่งวิธีโดยส่งเข้ามาใน Google Classroom ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกับความรู้ที่เราได้เรียนในวันนี้ คุณครูแอนหวังว่าเด็กๆจะได้นำความรู้ที่เรียนเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ต้องขอตัวลาเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ